สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ได้สู่เกม Friday Night Funkin' อีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกับ Filppy นะครับ Filppy หรืออะไรเนี่ยแหละนะครับ เสียง เป็น ทหารหมีนะเขาเรียกทหารหมีแล้วกัน นะครับ โอ้เสียง ทหารหมี Filppy โอ้เพลงเยอะมากครับมีห้าเพลงกันเลยทีเดียว ไปดูกันเลยครับ ทหารหมีมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โฮ้ว่าไงเด็กน้อย ที่นายมาทำอะไรที่นี่น่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะวาร์ปมา ฉันต้องนี่นายจะมาแลบกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะใส่หัวไปเถอะ ไม่
Three, two, one, go!
แปลมั่วนะครับ แปลมั่วทุกคลิป แย่ แย่ โอ้ โน้ตสองตัวเยอะมากเหรียญ เพลงดูฟังสบายนะ
สวัสดีครับสวัสดี
แป๊บนะ โอเคมาต่อ What โอเค เพลงรู้สึกน่าจะ ไม่ได้ฟังสบายมากแต่แบบเออพอเล่นได้ เพลงก็ฟังสบายอยู่นะ ผมพาไปตัวหนึ่ง ยี่สิบสี่ตัวไม่เป็นไรครับเล่นครั้งแรกนะ มาเซ Discord แจ้งเตือนคนเยอะเลยโอ้เชิด ทำไมนายเก่งขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่มีทางแพ้แกแน่นอน อ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ หุบปากไป
Three, two, one, go!
ก็เริ่มเกิดเหตุวิตกกังวลเกิดขึ้นโกเฟนตรงโกเฟนอันนั้นคืออะไรวะ เอาจริงมอดที่ผมเห็นต่างประเทศเล่นเยอะมากนะครับแต่ไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นเท่าไหร่แทบไม่มีเลย นะครับ วิตกและบอยเฟน เกิดสงครามอะไรขึ้นหรือเปล่า พลทหารคนนี้ จะบ้าอำนาจเหมือนคนแถวนี้หรือเปล่า เป็นหมีที่เผด็จการขนาดนั้นเลยเหรอ หืม โน้ตเยอะนิดนึงถือว่าไม่เป็นไรครับ ยังเล่นได้ เริ่มแล้ว เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ได้เกมขนาดนี้ I'm sick of you นะครับ กูป่วยพวกมึงเหรอหรือว่าอะไรไม่รู้อะ ฉันจะ จะจะทำให้แกตาย อ่า ฉันไม่มีเวลามานี่ไม่ได้นะ because นะเพราะว่าเวลานี้เนี่ย ฉันฉันเนี่ยไม่มีทางแพ้ คือฉันไม่มีทางชนะนายแน่ๆ อะไรอะ แย่ โอ้ยโอ้โห ลดเสียงแป๊บ ต่อไปได้จากความชิบหายจะบันบันเกิดแล้ว โกเฟนนี่ไม่ไม่สะทกสะท้านเลยนะ โกเฟนชิลมากนะครับ โหโน้ตดำมาเลย โหโน้ตโน้ตเยอะมาก ฉันจะต้องชนะแกให้ได้ ไปเป็นก็แบบว่าเรื่องกูกูต้องชนะมึงอยู่ดี เพลินๆไปนะครับ แต่เสียงคือมัน เสียงมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เสียงไอไอพลทหารมีรู้สึกเปลี่ยนไป ที่เพลงที่เท่าไหร่แล้ววะไม่รู้อะ แต่โน้ตแม่งโคตรเยอะเลย แย่ น่าจะเพลงที่สามป่ะน่าจะใช่ ใครหัวเราะวะ เย็ดเคแต่ละเพลงสุดยอดมากนะครับโอ้ ป่าไฟไหม้ป่าแล้ว ได้เห็นความตายของนายข้างหน้าหลังจากนี้แล้วแหละ เป้าหมายคือต้องฆ่าบอยเฟรนด์ให้ได้ประมาณนั้นนะครับและ และอะไรวะเนี่ย แล้วโกเฟนเนี่ย โกเฟนร้องไห้ด้วย นี่โกเฟนร้องไห้ด้วยทุกคน ไอ้ loser ไอ้ขี้แพ้ โอ้โหโอ้ยนั่นนั่นนั่นตัวอะไรอะ โอ้โกเฟนโดนตบหน้าไปทีหนึ่งด้วยครับ โอ้โอ้โอ้เหี้ยคนเร็วเลยโอ้เชิด สแปมได้ดีกว่า ไม่ได้แดกหรอก เล่นปกติคือตาย ดีมีสแปมให้กู นักรบไม่ใช่ดิใส่ยานักนักสแปมกลับมาแล้ว นั่นหัวใครวะ ถูกตัดมาด้วยเหรอ What the fuck โอ้ shit อืมยังโหดเลย โอ้โหนึกว่าจบแล้ว ควรทำให้ตายใจนะครับ จบจริงๆไหมเนี่ย จบจริงๆปะเนี่ยน่าจะยังนะ ทุกคนนี่คือเสียงที่โดนทุกคนคนที่โดนเผา โดนไฟเผา น่ากลัวมากยังไม่จบจริงด้วย มอนนี่โหดมากนะฮะ ถือว่าไอ้เฮียนี่ซาดิสพอสมควร กูจะไม่กูจะตายไม่ได้ขี้เกียจเล่นใหม่สัตว์ โอ้โห อืม มาโทรเฟสอะไอ้เฮียโน้ตมันจะเยอะๆอะประมาณนี้เลย แต่ยังดีมีสแปมนะเนี่ยไม่มีสแปมนี่หัวร้อนแน่นอน โอเคชนะไปนะครับเพลงน่าจะสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เออที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็เมื่อกี้ดูพวกมึงทำเดะโอ้โห เละเทะเลยนะ ฮะ แล้วแกเป็นใครเนี่ย เออ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ฉันทำบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย หืม แล้วพวกนายเป็นใครเนี่ย Boyfriend คนนู้น girlfriend Boyfriend อย่างนั้นเหรอ โอ้ขอโทษนะที่ทำเรื่องแย่ๆได้ให้นะ เฮ้ย แล้วคิดเกี่ยวกับเพลงงั้นเหรอ เล่นยากชิบหายเลยเวน โอ้แน่นอนเอาเขาร้องเพลงโอเคไปกันเลย
Three, two, one, go!
โอ้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับแต่สภาพป่าเละเทะหมดเลยฮะ เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว พลทหารหมีกลับมาเหมือนเดิมแล้ว หมีสีเขียวเลยนะ แต่เขียวอ่อนนะ วัดวัด ไปเฟนยิ้มด้วย เจ้ เจ้ วัด เจ้ แต่ละเพลงคือโคตรนานเลยท่านผู้ชม จบยังวะ ยังนะครับ ยังนานเลย น่าดูเขาแบบสำนึกอะไรผิดอะไรสักอย่างในเรื่องที่ทำไปเมื่อกี้ดิ น่าดูแบบแบบว่ากูกูทำอะไรลงไปวะ มันโดนเครื่องรางนั้น หรือเปล่าไอ้เครื่องรางสีเหลืองๆนั้นหรือเปล่า เสียงบอยเฟนดูแปลกๆเลย ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยเสียงดูแปลกๆมากบอยเฟนเอาจบแล้วเหรอ ว้าวจบไปแล้วนะครับ สำหรับเพลง ของวัด ฟลิปตี้ฟิปปี้โหเสียงโอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ